คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguards อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
มาครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครจากอัปเดตใหม่นะครับอัปเดต แปดจุดห้า เนาะซึ่งเป็นตัวละครที่มาจากหอนะครับผมตัวละครนั้นก็คือเอ่อ Starrk นะครับหรือเขาเรียกว่าอะไรนะโคโยเต้ปะ ใช่ไหมโคโยตี้เนี่ย เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โคโยตี้ Secret นะครับผมนี่เป็นตัวระดับ Secret เลยนะครับแล้วก็จะมี trait ของ Ethereal เนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวทั้งเอ่อธรรมดาแต่ว่าจริงๆรีวิวแบบ Monarch ก็ได้นะครับแต่เหมือนตัวละครมันจะวางได้สี่ตัวมั้งก็น่าจะเหมาะกับของ Ethereal มากกว่านะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็น stat เนาะก็จะเป็น Z บวกนะครับประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการหาก็อย่างที่บอกเลยครับมันเป็นตัวหอเนาะเราก็ต้องไปลงในส่วนของ World Line นะครับ World Line World Line World Line จะอยู่ตรงนี้เนาะกลาง map นะครับผมมาที่พาซ่านะครับแล้วก็จะเป็นตัวตัวนี้เลยนะครับ ตัวละครของ เขานะครับผมจะอยู่ที่ชั้นห้าสิบนะครับอันนี้เหมือนจะ bug เนาะ นี่นี่ชั้นห้าสิบนะครับพอลงปุ๊บก็จะได้ตัวของโคโยเต้มาเลยนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ของน้องแตนเนาะขอบคุณสำหรับ ไอ ดี ที่ส่งมาให้รีวิวนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใน map นะครับว่าโคโยเต้จะเก่งยังไงนะครับผมเนาะปะ
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นี่ครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone นะครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
มาครับผมเราเข้ามาใน map กันเนาะตัวละครอย่างโคโยเต้นะครับเมื่อกี้จะเรียกโคโยตี้แล้วโคโยตี้นะครับ <laughs> มีค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมแล้วก็สามารถวางได้สี่ตัวเลยนะครับ อ่านี่การโจมตีเป็นลาย เอ อี แบบนี้เนาะนี่แล้วก็จะเป็นธาตุตัวของ spark ด้วยนะครับ ก็คือจะไม่โดน debuff ประมาณนั้นนะครับ จาก damage debuff เนาะอ่ะเรามาดู passive ของเขากันนะครับผม passive แรกนะครับผมก็คือเมื่อ unit นี้โจมตีมอนนะครับมอนจะถูกทำเครื่องหมายนะครับก็คือโดน mark นั่นเองนะครับ unit นี้จะเรียกหมาป่าออกมาทุก สิบ วินาทีนะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ถูกทำเครื่องหมายนะครับผมก็คือโดน mark นั่นเองนะครับต่อมานะครับผม เมื่อใดก็ตามที่ unit นี้นะครับโจมตีศัตรูที่ถูกทำเครื่องหมายอยู่แล้วนะครับการโจมตีนั้นจะโดน critical ทันทีนะครับก็คือการันตี cri เลยนะครับก็โหมันเป็นอะไรที่ต่อเนื่องอะสมมติว่า passive แรกก็คือการ mark ใช่ไหมต่อจาก passive แรกก็คืออันเนี้ยก็คือจะทำให้อัญเชิญตัวหมาป่า ส่วน passive สองเนี่ยก็คือเป็นการการันตี cri ตัวที่โดน mark ก็คือโจมตีตัวโดน mark ซ้ำอีกทีหนึ่งก็จะทำให้ตี cri แน่นอนนะครับ ต่อมา passive ที่สามนะครับผมเมื่อใดก็ตามที่ unit นี้นะครับโจมตีติด cri นะครับ จะตามด้วยการโจมตีที่สร้างความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะทำให้ slow ทำให้มอน slow เนาะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเวลา ยี่สิบ วิ ก็คือถ้าโจมตีติด cri ก็คือไปเชื่อมโยงกับ passive สองอีกนะครับก็จะทำให้ โจมตีทันทีโดยที่เป็น damage แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ทำให้ slow ด้วย ยี่สิบ วิ แล้วก็มี cooldown ห้า วินะครับอืมวางได้ สี่ ตัวผมว่าถ้า passive ประมาณเนี้ย เหมาะกับ Dead Eye มากกว่านะ เหมือนโมนาจะไม่คุ้มนะครับ ถ้าเป็น Dead Eye เนี่ยผมว่าคุ้มแน่ แล้ว ดี พี เอส น่าจะดี วางได้ สี่ ตัวเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่กันนะครับผมตัวของโคโยเต้เนาะว่ามี damage แล้วก็การโจมตีแบบไหนนะครับ อ่ะเรามาดูการโจมตีของเขากันเลยนะครับ อืม เป็นแบบนี้ นี่เป็นประมาณนี้นะครับอ่าเอาไปเลยครับผม เปลี่ยน skill เนี่ยครับผม Mentality นะครับ เออเปลี่ยน skill นะครับผมคันนี้เนาะ เป็นลายเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้ อ่าไปเลยครับผม นี่อันนี้คือเปลี่ยนโอ้โหขั้นสุดท้ายนะครับผมโจมตีห้าหมื่นนะครับตี ห้าจุดเจ็ด วินะครับ แล้วก็การโจมตีเป็น half circle นะครับ โอ้โห แบบ half จริงๆ แบบครึ่งนะครับเฮ้ยถือว่าดีนะ เพราะว่ามันจะมีความสามารถตรงที่เห็นไหม passive ก็อย่างที่เราดูกันนะเนาะ passive ที่ว่าถ้า แบบตีติด critical อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้โดน passive ตรงนี้เห็นไหม หมายความว่ามันจะตีได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนั่นแหละ คือไอ้ตรงเนี้ยโดน mark ก็จริง แต่ก็ยังตีได้อีกใช่ไหมครับ ก็จะทำให้ตีติด cri แล้วก็ตีซ้ำอีกทีนึงแต่ถ้าคุณลองคิดดูนะ แค่ passive เดียวอ่ะมันยังไม่พอเว้ย ถ้าคุณมีตัวของ Dead Eye อีกล่ะ เออ ตีติด cri เข้าไปอีก แล้วยังมี fam ของนกอ้วนอีกอ่ะ มันตีได้เรื่อยๆเลยนะ อย่างนั้นอะตัวเนี้ย แล้ววางได้สี่ตัวอย่างเงี้ย วางได้สี่ตัวอย่างงี้นะครับ แล้วผมจะเลือกมอนมาสักตัวหนึ่งเนาะมอนมาสักตัวหนึ่งเอาเป็นตัวนี้แล้วกันอ่ะ แล้วแบบอัพเต็มเลยนะ อัพเต็มเนี่ยตัวละครตัวนี้เหมือนจะค่าอัพอยู่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ อ่ะคุณดูนะครับ damage ห้าหมื่นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เอ่อตัวละครตัวละห้าหมื่นหนึ่งเนาะ เท่ากับว่าจะโจมตีอยู่ประมาณสองแสนนะครับอันนี้ยังไม่รวมกับถ้าแบบว่า เขามี buff Deadeye นะถ้าเขาแบบ buff Deadeye เนี่ยผมว่าเขาน่าจะตีรัวกว่านี้อีกนะครับนี่แล้วก็จะมีอัญเชิญตัวหมาป่าออกมาโจมตีอย่างนี้เนาะเฮ้ยหมาป่ามันไม่เดินตามทางนะแต่มันวิ่งเข้ามาหาเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยโจมตีซ้ำนะครับเหมือนจะมีการโจมตีซ้ำแบบนี้นะครับ มันโหมันแทบจะ slow ตลอดเวลาเลยเนี่ย ใช่ไหม หรือว่าเมื่อกี้ยี่สิบวิเฉยๆอ่ะมี cooldown ห้าอ่า โอ้โหสาย sup ครับบอกเชิง sup ดี พี เอส เลยนะครับถ้ามีแบบ buff Deadeye นะ ถ้าพี่ไอ้ sup ดี พี เอส ได้เลยนะเนี่ย ตัวมันก็ไม่ได้แย่นะครับไม่แย่เลยไม่แย่เลย เหมือนอัพนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้แย่ทุกตัวขนาดนั้นนะครับตัวเนี้ยก็มีความสามารถเป็นเฉพาะตัวของตัวเองก็คือจะเป็นสายแบบ sup ดี พี เอส นะครับเออ ตามนี้นะทุกคนก็ตัวละครนี้นะครับถ้าใครอยากได้เนาะถ้าใครอวยหรือว่าชอบนะครับผมก็สามารถไปหาได้จากการลงหอนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับผมสามารถกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับผม